การก็เห็นแล้วใช่ไหม การเก็บเห็ดนะ
ครับ
ผ่านศาลเจ้าพ่อผาแดงมาก็จะเป็นตลาดเห็ด ก็คือเลยด่านป่าไม้มา ช่วงนี้ก็ เห็ด ใช่หมดเลย นี่ผู้เฒ่า
ซื้อยายหน่อย
ตรงนี้ผู้สาวขาย
อืม
เราก็ไม่ได้ไปทำกินไง
อ่า ดอกกระเจียว
ใช่ไหม
สวย กำลังอร่อยเลย
อันนี้ ซื้อเคยซื้อไปคนเฒ่าเขาว่าแก่ มันแก่ไปว่าสัน
โอเค
ทีนี้เราก็ ชมวิวชมวิว หูอื้อไม่รู้กี่รอบแล้ว
<laughs> ไปได้หาย
มุ่งหน้าสู่สะพานห้วยต่อ สง เรือไหม
กาแฟมา
จุดชมวิวเนี่ย ชมหน่อย
อืม แต่
ดูว่า
ตามมา
จุดชมวิว มัน รกไปหมดแล้วเนาะ ปกติตรงนี้มันจะนี่
อืม
เห็นไหม
มีเปนอน
เออนี่มัน รกไปหมดเลย โอ้ตาย
ใช่เกียร์ต่อ
เราตัดหญ้า
หินถล่ม
ถล่มหินถล่ม หินสไลด์
อืม
ดีไม่มีก้อนใหญ่ดีมันมีที่ทิ้งอยู่ ข้างหน้าถล่มอีกวะ ทำไมถึงพากันขับช้าลงเขา
รถบัสโอ้เพิ่งเห็น
เจ้าถิ่นนี่ไงปกติโอ้แสดงว่าเสียหลักตรงนี้ปกติ ที่บอกขอนแก่นเชียงใหม่ไม่มีโมเมนต์นี้หรอก เอา <laughs> พูด
อาจจะมีตัดหญ้าข้างหน้าเลยเหรอ
ฮะ
เลยช้า
ไม่มัน อย่างว่าเลย ส่วนมากเขาขึ้นเกียร์ไหนเขาก็จะลงเกียร์นั้นแหละ
ครับ
รถใหญ่ไม่เหมือนรถเล็กเลย นี่ก็แซงซ้อนอีกโอ้ย เนี่ย
ช้า
ไม่ใช่แซงซ้อน ขาลงไม่เท่าไหร่หรอก ปัญหาคือนี่แหละ ถ่ายยาวๆนะครับเดี๋ยวก็ไปตัดให้พี่น้องดูนะครับ โอ้โห
ครับ
มีช่างภาพด้วย ยิ้มโฟโต้ เฟซบุ๊ก ใครที่จะมานะฮะก่อนถึงจุดชมวิว1 กิโลฮะ โค้งขวา มีช่างภาพดักอยู่มุมนั้น แล้วก็ไปเอารูปตัวเองได้ ใน Facebook ยิ้มโฟโต้ สะพานห้วยตอง ข้างหน้าน่าจะ เป็นฝนเนาะ เกียร์ออโต้ก็ต้องใช้โล
ของ8%
101ขอนแก่น สองคันข้างหน้า Go เห็นไหม มันแคบนะครับเป็นสะพาน แล้วก็จะมีจุดชมวิวตรงคอสะพานตรง
แอปเปิลแอปเปิลโฟโต
อันนี้ Happy Photo
้ แฮปปี้โฟโต้
ครับ เราพอวิวเป็นไงกัน สุดยอดไหม
สวย
สะพานห้วยตองนะครับ แต่กลางคืนนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีคนมานะ เข้าใจไหม กลางคืนไม่ค่อยมีคนมานะ
ยิ้มโฟโต้ถ่ายรถเราแล้ว
ยิ้มโฟโต้ถ่ายรถเราแล้ว โอ้ มีกาแฟให้กินด้วย ประตูสู่ภาคเหนือ มาแล้ว ฝนมาแล้ว พี่การตื่นตาตื่นใจ ต่อไปเราก็จะลงอย่างเดียวแล้วนะครับ ฝนมาแล้ว พี่น้อง ลงเขานะครับ
ยาวเลยใช่ไหม ลงทีนี้
ลงแล้วครับ
โอ้
ช่วงลงแล้วครับ
ลงจากอุโมงค์เลยทีนี้